สวัสดีเมืองไทย สวัสดีทุกคนที่ดูโดมออนไลน์ ตอนนี้ผมอยู่ที่ เขาเรียกว่าตีนภูเขาไฟฟูจินะครับ ก็อากาศหนาวเย็นมาก ให้สังเกต ควันที่ออกจากปากผมนะฮะ <laughs> มีคนเอาไข่สีดำมาให้ด้วย ตอนนี้ก็กำลังยืน กินไอศครีมที่ผสมวาซาบิอยู่นะฮะ ท่ามกลางอากาศหนาวเย็นนะฮะ ส่วนคุณแม่นี่ก็ซื้อไข่ดำมาทานนะฮะ คุณแม่ เป็นไข่ที่เรียกว่าเขาบอกว่า
กำมะถัน
ต้มจาก น้ำแร่ที่มีกำมะถันนะฮะ กินหนึ่งใบเนี่ยอายุยืนไป7 ปี ทริปที่แล้วผมก็มาที่นี่ทีหนึ่งละ คนพามาบอกกินไปลูกหนึ่งเนี่ยอายุยืนไป7 วัน ไม่รู้จะเชื่ออะไรดี7 วันหรือ7 ปี ยังไงก็เอามากไว้ก่อนกัน7 ปี ก็ จะพยายามถ่ายคลิปมาให้ดูเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าวันนี้ถ้าทางจะไม่เห็นวิวแล้วล่ะ มองไปแค่ไม่กี่เมตรยังไม่เห็นรถที่จอดอยู่เลย <laughs> ตอนนี้มีอากาศอยู่ประมาณ3
3 องศา
องศานะครับ ก็ขอกินไอติมแก้หนาวต่อไปละกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
น้ำไหลออกมาเป็นน้ำแข็งอ่ะ
โอ้ยไม่ใช่นี่หิมะตก
หิมะตก
บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันใหม่